ลดราคาจากหน้าป้ายให้ สองหมื่น บาทนะคะ เดิม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เท่านี้ไม่พอนะคะ ลูกค้าซื้อรถกับนัดคันนี้นะคะ ลดให้อีก สองหมื่น บาท เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว City หนึ่งจุดห้า S ปี สิบแปด ไมล์ สี่หมื่นหกพัน โลเท่านั้น เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้อีก สี่ เส้นด้วยนะคะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ รับชมให้จบคลิปคันนี้ได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆมานำเสนอให้ได้ชมกัน ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะมีการปรับลดราคาให้ด้วยนะคะ ใครอยากได้รถสวยๆคุณภาพเกรด A ไปใช้งานนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อย่างที่นัทบอกห้ามพลาดคันนี้เพราะว่ามีการลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย เบอร์โทรนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ แปดกไก่จอจาน สามสองสามหก กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลย ฝากระโปรงด้านหน้าสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector มาพร้อมไฟ daytime นะคะ โคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัว S นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะลูกค้า แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยก็ได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าวันนี้ลดแล้วลดอีกนะ ราคาหน้าป้ายเดิมทีนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มีการปรับลดให้ สองหมื่น นะคะ เหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เท่านี้ยังไม่พอนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับณัฐคันนี้นะคะ ลดให้อีก สองหมื่น บาทเลยนะ เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ได้รถปี สองพันสิบแปด ไปใช้งานนะคะ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน โลเท่านั้นเอง สภาพสวยๆ พร้อมใช้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ผ่อนเริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อย บาท รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อกระทะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวยางนะคะ คันนี้เป็นยางปี สิบแปด ไม่ให้ เดี๋ยวนัดเปลี่ยนยางให้ใหม่อีกสี่เส้นนะคะ ลูกค้าลดราคาจากหน้าป้ายให้แล้วลดให้อีกนะคะเหลือสามเก้าเก้าแถมเปลี่ยนยางให้ใหม่อีกสี่เส้นเลยนะลูกค้าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนไฟเลี้ยวติดให้ตรงแก้มข้างรถนะคะกระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยติดฟิล์มมาให้รอบคันสภาพสวยพร้อมใช้นะคะกระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ Honda มีติดอยู่นะคะมือจับประตูทั้งสี่ด้านเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะพวกสันเหลี่ยมคมนะคะด้านข้างตัวรถมีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะตัวกุญแจนะคะลูกค้าหน้าตากุญแจเป็นกุญแจไขแบบนี้นะคะมีกุญแจสำรองให้ครบเลยนะคะลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะใครสนใจติดต่อมาหานัดได้นะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะสภาพพร้อมใช้เลยสำหรับภายในของรถนะคะคันนี้ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะลูกค้าภายในเป็นโทนสีดำมือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะมาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode นะคะประหยัดน้ำมันได้ด้วยแล้วก็มีระบบกันลื่นไถลมาให้นะคะลูกค้าตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านเดิมๆนะคะมาดูกันต่อในส่วนของเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะลูกค้าไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะลูกค้าไม่มีการจับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะนี่ไมล์ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะคะลูกค้าไมล์น้อยมากลดราคาให้ด้วยนะคะได้คันนี้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะมาพร้อมกับเครื่องเล่นเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้เชื่อมต่อบลูทูธนะคะรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะตัวแอร์นะคะเป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะลูกค้าเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะใช้งานกันได้แบบง่ายๆเลยนะใครที่สนใจนะคะอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะภายในสวยๆไม่ช้ำเลยนะคะลูกค้าภายในไม่ช้ำเลยนะสภาพสวยมากนะคะลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยส่วนฝ้าเพดานนะคะไม่มีร่องรอยอักขระยันต์ที่บังแดดหนึ่งฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกด้วยนะคะตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าสเปคเดิมโรงงานเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดระบายอากาศได้ง่ายด้วยนะคะสำหรับเบาะผ้าหัวน็อตซอกประตูนะคะสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้เลยนะคะข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะการันตีโครงสร้างให้นะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะมีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้สองใบกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะใครสนใจติดต่อหานัดได้เลยนะคะย้ำเบอร์โทรติดต่อเลยนะศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะโทรมา add ไลน์มาได้นะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะผ่อนเริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นรายได้สองเท่าของค่างวดนะคะเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะเครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะใครสนใจนะคะแคปหน้าจอหรือว่าโทรมาแจ้งหมายเลขทะเบียนได้เลยนะคันนี้แปดกไก่จอจาน สามสองสามหก กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ ไฟทับทิมมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้บอดี้กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานโลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังไม่มีรอยไขรอยเข็บเขยื้อนนะคะ รูน็อตกลมๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวโครงสร้างเดิมๆเลยลูกค้าขาส่วนตัวคานด้านหลังนะคะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีรอยพ่นสีทับไม่มีนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมๆเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าลดราคาให้จากหน้าป้ายนะคะ เดิม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เท่านี้ยังไม่พอนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับนัดนะคะ นัดลดให้เพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะ เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะซื้อกับนัดเท่านั้นนะคะ ลดจากหน้าป้ายให้อีกเหลือ สามเก้าเก้า เท่านั้น ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ซื้อรถกับนัดไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คัดเกรด A ทุกคัน ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนนะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ภายในไม่ช้ำสะอาดสะอ้าน เลขไมล์สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันลูกค้าขาได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยไขนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย เม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นชัดเจนนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบเลย เช็คประวัติ Honda ได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้ว การันตีให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งนะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้าขาอย่าลืมนะ คันนี้ลดราคาแล้วลดราคาอีกนะคะ เป็นตัว Honda City หนึ่งจุดห้า เอส ปี สิบแปด นะคะ เดิมทีนะตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลดราคาให้ สองหมื่น เหลือเพียง สี่แสนหนึ่ หมื่นเก้าพัน เท่านี้ยังไม่พอลูกค้าที่ซื้อรถกับนัดนะคะ บอกว่าดูคลิปนัดมานะลดให้อีก สองหมื่น บาทไปเลยนะคะ เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ไมล์ สี่หมื่นหกพัน โลนะคะ กุญแจสำรองมีครบ เปลี่ยนยางให้ใหม่อีก สี่ เส้นนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในอีกทุกวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ